Okay. Yeah.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Stand by me 날 바라봐줘. 아직 사랑은
ลดโลกร้อนกดครั้งเดียวพอ ครั้งละ7 บาทนะ
เขาบอกห้ามกดลิฟต์ขณะที่ลิฟต์กำลังทำงาน
ลิฟต์มันทำงาน
ตลอดเวลา
ผมรู้ยาก
สอง ปิดสิ
เอ้ย จะมีใครเล่นลิฟต์ในนี้หรือเปล่าเนี่ย แม่งลดโลกร้อนเลยนะปิด
ใครแม่งจะบ้า
นี่จะบ้าเหรอ
เออ
Afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But I spent oh so many nights thinking how you did me wrong, but I grew strong. I learned how to carry on.
มันกินได้แล้วรู้ไหมประหยัดกันเป็นไหมเนี่ยฮะดูสิน้ำกันอ่ะอ่ะให้
เก็บทำไมมิ้น
เอ้า ไม่เราก็ของให้มึงเดี๋ยวกินพรุ่งนี้ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ มึงทำอะไรวะแก
ก็เติมน้ำลงไปไงข้าวต้มจะได้เย็น เพราะว่าถ้าข้าวต้มร้อน
เกี่ยวปะวะ มึงย้อนกูเหรอ
Miss Turner is back. She's back.
เฮ้ยเล่นอะไรอยู่วะ
เล่นโทรศัพท์
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
ไง
ไหนวะ
โคตรมันอ่ะ
ไหนอะไรของมึงวะ
อ๋อก็เล่นเกมเนี่ยแบบประหยัดพลังงานเนี่ยเห็นไหม มันลดโลกร้อนนะ
แม่ง
ร้อนอ่ะงั้นพ่อ เปิดพัดลมให้หน่อยสิ
เปิดเองเลยเหรอ
ร้อนเปิดพัดลม
ก็ได้
ทำไรอ่ะ
เปิดพัดลมไง เข้าใจไหมถ้าเราเปิดไฟอะมันก็เปลืองไงโลกร้อนไงใช้พลังงานตัวเองอะฮะ ฮะดูสิ
หมดแล้วหมดแล้ว